ในหม้อยังไม่มา
เหรอ
ท่านไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์บ้าอะไรทำคลิป
ทำคลิปนะโอเค
ผมไม่เคยไลฟ์ผมไลฟ์ผมทำคลิปอย่างเดียว
เขาเขาได้เงินแล้วไง
เงินอะไรยังไม่ได้
อันนี้คือบรรยากาศนะครับทุกคน
ใช่ไงพูดถึงว่าได้เงินไม่ต้องไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้
ไลฟ์ไลฟ์คุย เอฟ ซี
ไทยไทยไทยบ้านนอก
ท่านประธานเรายังไม่มาเลย
พี่ดอนหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อ ก็ดีดีแล้วครับผมก็หายดีแล้วครับ
ปกติทุกอย่างเนาะ
ปกติทุกอย่างนะครับ
อ่านี่พี่ดอนก็หายแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากไม่สบายอยู่โรงพยาบาลหลายวันนะครับก็นี่ก็นะหายดีแล้วนะครับ
สาเหตุมาจากเห็บ <laughs> เห็บเป็นพิษนะ
ฮะเห็บเป็นพิษนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศสบายๆนะครับพวกเรามาเลี้ยงส่งน้องนะครับน้องจักรีเนาะ เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ
เขาเขารู้ พี่นั่งก่อนลูก อ่าดีแล้วเข้ารายการพี่
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ วันนี้อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเนาะ น้องจักรีติดธุระนะครับเดินทางกลับบ้าน พวกเราก็เลยมาเลี้ยงส่งกันนะ ก็มากันทุกช่องครับผมเนาะมาเลี้ยงส่งน้องกันนะครับ พี่แมงกะพรุนเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
เดินทางมาเมื่อเช้ากี่โมง
ครับวันนี้ แปดชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ออกจากบ้านกี่โมง
ตีสามครับ
จากเขาค้อตีสามนะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
สิบเอ็ดองศาเออ
หนาวนะฮะ
หนาวเลย
มาถึงกกอกกี่โมง
มาถึงเที่ยงครับ
เที่ยงเนาะ
เที่ยงวัน
โอเค
คือตอนนี้
วันนี้แกกับคุณ
ช่องเลยนะครับฝากด้วยนะครับแมงกะพรุน Channel ครับ
แมงกะพรุน Channel นะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับทุกคนนะครับ
ร่วมงานด้วยนะที่ ลานเทพมนนะครับ
คน ก็จะเขินหน่อยนิดนึง
ครับผมครับผม นี่นะครับก็ผมก็อยู่กับพี่ดอนนะครับวันนี้พี่ดอน
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
แขกคน
มาดูแมงกะบี้สัมภาษณ์พี่ดอนนะฮะ
ไม่เขินแล้วก็จะ แต่ว่าจะเขินหน่อยๆแบบว่าคนเยอะเราจะไม่แบบว่าจะไม่ชอบคนเยอะ
ครับแล้ววันนั้นที่เอาผ้านวมผ้าห่มไปให้ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม ก็มาให้แบบว่า อากาศหนาว เอามาให้แบบว่า เพราะว่านอนเต็นท์ด้วยนอนอะไรด้วยเพราะว่า หนาวอยู่แล้วเพราะว่า
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะวันนี้คือบรรยากาศเนาะ
ครับแล้วก็
นะวันนี้มาเลี้ยงส่งน้องจักรีนะครับ
ใช่ไหมที่มาให้ลุงพล
อ๋อครับเพราะว่าพี่ ทาง เอฟ ซี ที่ส่งมาจาก ประเทศนอก
ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยกับช่องมานาสตอรี่สวัสดีครับ